Don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. Don't stop, don't stop, don't stop.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTW ครับนะครับ ได้ W Clip นะครับ อันนี้ครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ นี่ครับก็อยู่กันด้วยเรื่องเรื่องอะไรครับ เรื่องเวทครับ ผมก็คือผมที่ผมแกะออกอีกวันนี้ก็คือ ผมจะมาแก้ ความจริงอ่ะ ผมแก้เรื่องกระปุกเกียร์ เพราะว่าผมเข้าเกียร์แล้วมันแบบว่าไฟไฟไฟเกียร์ไม่ติดอ่ะนะครับ คือผมใส่ไม่ตรงนั่นแหละ ไม่ตรงล็อกของมันอ่ะเออไฟเกียร์ก็เลยไม่ติด ผมก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนเปลี่ยนเวทไปด้วยเลย เพราะว่าตอนนี้ผมใช้เวทอยู่ที่หนึ่งกิโลนะครับ เวทเวทมันหนักแค่หนึ่งกิโล เพราะว่ามันกึงออกไปพอสมควรนะครับ เนี่ยมันกึงออกไปพอสมควร ความจริงผมจะใส่เป็นโลสองนะครับ ก็ข้อเสียมันก็แล้วแต่ใครจะรับได้นะครับ เพราะว่าผมจะมาคุยเรื่องที่แบบว่า อ่ะข้อดีของข้อเสียไอ้ข้อดีและข้อเสียของเวทเบาหรือเวทเวทหนักนะครับผม อ่ะเวทเบาก็คือ ต้นจะจัดจ้านนะครับ จัดจ้านดีต้นมานะครับ แต่ปลายท้ายจะไม่ค่อยลึกนะครับ ใครก็เหมือนแบบว่าผมผมใส่คลัตช์เดิมใช่ไหมก้อนคลัตช์เดิมบางคนทำคลัตช์มือแต่ว่าใส่ก้อนคลัตช์เดิมอ่ะแล้วเชื่อเมานะครับอ่าไอตัวคลัตช์เดิมอ่ะคลัตช์แรงเหวี่ยงอ่ะมันหนัก มันหนักโลเท่าไหร่วะโลน่าจะโลเจ็ดโลแปดได้มั้งเออนะมันหนักมันหนักแบบหนักมากนะครับ แล้วก็เสี่ยงกับเนี่ยครับ เสี่ยงตัวนี้ปลายข้อเหวี่ยงขาดนะครับ ผมก็เลยสั่งมาอีก เออผมก็เลยสั่งเวทมาใหม่นะครับ นะครับ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ แกะผมสั่งมาและผมบอกเลยนะครับ ผมไม่ได้มีกั๊กมีเก๊กอะไรแบบคนอื่นเขานะครับ ผมก็ใส่เป็นโลสามนะครับ ก็ตังทอนร้านค้าเขารับผิดชอบนะครับ ไม่เกี่ยว นี่ครับ ก็ใส่นี่ไง นี่ก็โลสามนะครับหนัก มันก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ ปัญหาผมตอนนี้ผมกลัวแม่งใส่ไม่ได้ ผมกลัวมัน มัน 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 มันสั้นหรือมันยาวไป <coughs> มาลองใส่กันนะครับ กลัวชิบเป๋ง นั่นไงเห็นไหม อ่า ไม่ <laughs> ไม่ตรงนะจ๊ะนายจ๋า ไม่ตรงไม่ตรง ใส่ไม่ได้อีกแล้ว เหมือนเขาทำมารูไม่ตรงวะ เดี๋ยว ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับลองแก้ดูก่อน มันอะไรจะไม่ตรง
A few moments later.
ครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันห่างไป ผมต้องเนี่ยเกลียวมันก็น้อยไปผมต้องไปกลึงออกนะครับซื้อมายังไม่จบอีกสัตว์เอ้ย ผมจะไปกลึงออกสักสามมิล สามมิลสี่มิลนะครับกลึงออกสักสี่มิล ถึงจะใช้งานได้นะครับแต่เกลียวแต่ตรงเฟืองแม่งโคตรฟิตเลยเอาออกไม่ได้เลยนะเอาใส่เข้าไปเอาออกไม่ได้ละฟิตมากนะครับ เจอแต่ปัญหาเนี่ย ครับผม ถ้าเวทน้ำหนักอะถ้าเวทหนักกว่าเดิมอะครับมันจะ มันจะท้ายลึกกว่ากันนะครับ ท้ายจะดีกว่า ครับเพื่อนๆเวทเบาต้นจีจ๊าด เวทใหญ่ท้ายลึกนะครับมันต่างกันอย่างนี้แหละ เวทหนักเวทใหญ่ท้ายลึก เวทเบาต้นจี๊ดจ๊าดนะครับก็คิดได้แค่นี้นะนะครับที่ผมไปดูหลายๆช่างเขาไอ้นี่กันด้วยแหละแล้วก็ได้สัมผัสกับตัวเองด้วยนะครับว่า มันต่างอะไรกันยังไงนะครับดูเวทผมดิ เฉพาะเวทอันนี้เป็นเวทแบบว่า ใส่เฟืองเดิมนะครับใส่อันนี้เดิมเฟืองเดิมสะ รีมานะครับทดลองทดลอง นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็ ตอนแรกก็มีเฟืองนะครับมีเฟืองครับ แต่ก็ไปกลึงออกเพราะว่าใส่รางคลัตช์โซนิกนะครับ แต่ตัวนี้จะดีสุดนะครับใส่ไม่ฟิตไม่อะไรแต่ว่าน้ำหนักเบากว่าที่ผมผมต้องการนะครับ น้ำหนักสำหรับคนที่ชอบต้นจี๊ดจ๊าด ตัวนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ฝาก กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสำหรับคนที่จะติดตามอยู่ขอโทษทีนะครับที่ผม วนเวียนอยู่กับแค่นี้เพราะว่า มันยังไม่มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าทำรถมันไม่ใช่ทำทีเดียวจบนะครับ เพราะว่าผม ผม save งบตัวเองด้วยแล้วก็ นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละก็ save งบด้วย เพราะว่าผมไม่ได้แบบตั้งงบไปให้ช่างทำก็คือผมทำเองไงผมทำเครื่อง ผมทำเองเรียนรู้เองค่อยๆหาอะไรไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ อะไรผิดพลาดก็แก้ตรงนู้นตรงนี้นะครับ ผมจะเป็นสไตล์ที่แบบว่า ไม่อยากไม่อยากไปเจ็บกับช่าง อะไรประมาณนี้นะครับ ตกผมเป็นคนประเภทว่า เสียน้อย เสียยากเสียมากเสียง่าย ผมจะเป็นคนประเภทนี้นะ เนี่ยก็คือผมหมดบานปลายไปหมดแล้วเพราะเพื่ออยากเรียนรู้นะครับ เพื่ออยากรู้ว่าตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นคนประเภทนี้ครับ ก็มีอะไร อยากถามก็คอมเมนต์ถามได้เลยครับเพราะผมตอบครับยินดีตอบทุกคนครับ ผมตอบทุกคนนะครับ ไม่เชื่อไปดูในคลิปคลิปก่อนๆคลิปอะไรผมไล่ตอบหมดครับ อะไรที่ผมรู้ผมก็ตอบหมดครับ ผมไม่มีกั๊กนะครับ ขอบคุณครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ